ได้แล้วทุกคนดู
ได้แล้วดู
หอมมากให้หยองเป็นคนชิมนะ
สวยมาก ครับ
แล้วก็ ผักชีต้นหอมจ้ะ
ผมบอกแม่อันนี้อาหารเด็กน้อย
อันนี้อาหารคนป่วย
ครับ
<laughs> อาหารเด็กน้อยอาหารคนโตกินต้นหอมไหม
ไปเด็กน้อยกิน
เฮ้ยข้าวต้มเลยเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวแป๊บนึง ยัง ทำอะไร
ล้างจาน
ล้างจานให้แม่บ่
ล้างจานให้อีเม
อ่าฮะล้างล้างถ้วยล้างชามล้างแก้ว
ว่ามี ปิดปิดโรงแรมมีเวลาช่วยแม่
ปิดโรงเรียนมีเวลาช่วยแม่
ครับ
เออ
ต้องล้างแก้วก่อน
อันนี้คือแก้วที่เอ่อนั่งกินเอ่อ นั่งดื่มนั่งกิน อ่าดูหนังหลังจากอาหารค่ำใช่ไหม โอ้โห ก็ล้างเองก็ถูกแล้ว <laughs> ล้างเองถูกแล้ว
<laughs> ครับ อือฮึ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
มาช่วยเก็บจาน
แมทธิวเก็บจานแล้วเหรออีหลีบอ
ถ้าไม่ช่วยเก็บจานอะไรทำจานได้
ถ้าแมทธิวเก็บจานอเล็กล้างจานมันเป็นจังสันบ่ มันเป็นอีหลีแบบนั้นเลยบ่
ครับ
อ่า อาบน้ำแล้วเหรอ เออดีมาก เออก็ช่วยกันเนาะ
อือฮึ
โรงเรียนเปิดแล้วแม่ก็ทำคนเดียว
โอ้ no
โอ้ no
โอ้
แม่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 ขอไปเมืองไทย หนึ่งปีได้ไหม
มา มาจ้า
หนึ่งเดือน
ไปกับผมได้ถ้าจะหนึ่งปี ก็ไปงอนด้วย
ไปกับอายองด้วย
ถ้าจะไปหนึ่งปี
แม่จะไปคนเดียวแม่พูดไม่
ไม่ได้ไม่
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้เหรอ
หนึ่งอาทิตย์ได้ ถ้าไปคนเดียว
หนึ่งอาทิตย์เข้าไปทำไมเมืองไทยเปลืองค่าตั๋ว
หนึ่งวัน
ไปหนึ่งปี
หนึ่งวัน
หนึ่งปี
หนึ่งวัน
หนึ่งเดือน
หนึ่งวัน
ไม่ต้องไปกันอ่ะหนึ่งวันแค่เดินไปไอโอลันดานี่ก็ฝ่าดิทีสแล้วหนึ่งวัน
ครับ
<laughs> บ่ยอมให้แม่ไปเมืองไทยผู้เดียวบ่ยอมเด็ดขาดเพราะว่าอยู่บ่ได้ไง
อืม ครับ
อยู่ไม่ได้ใช่ไหม อยู่
ก็ได้
อยู่กับพ่อได้ไหม เงียบ
ต้องต้องมีแม่ด้วย
ครับ
<laughs> ทำไม เอาแม่เป็นเอออีแจ๋วทำอาหารใช่ไหม แม่เป็นคนทำอาหารใช่ไหม ไม่ใช่เป็นแม่ใช่ไหม
แต่แม่อิงลี่
ไม่ใช่ ไม่เป็นแม่
<laughs> แม่ขอไปเมืองไทยหนึ่งปี
มา
แม่ขอไปเมืองไทยสามเดือน
มาวะมา
แม่ขอไปเมืองไทยหนึ่งเดือน
อืม
โอเค ไม่ได้ไปหรอกทุกคน ไปก็ต้องหอบกันไปด้วย <laughs>
ครับ
Alexander, feeling good?
ครับ
Driving car, yeah?
ครับขับรถ
ขับรถ
อื ม
Is it is it learning to drive or driving? Ah, ขับรถ
ครับ
ครับขับรถ Feeling okay?
ครับ
Yeah.
ผมทำได้
Little bit slippery outside today.
ครับ
Not, not like your normal driver. Must thinking more now when you're driving because it can be very slippery.
เพราะว่าหนาวทุกคนแล้วก็มีหิมะแล้วก็มีน้ำแข็งด้วย
Yes.
อืม
Kan ta vänster upp här förresten. Så blåser jag till.
โอเค
Nej, jag måste svänga sent för att kan lägga, kan svänga tidigare egentligen. Och skidbacke, eller så här, pulkabacke. Oh shit, hur fan. Nej. Where we go now, Alexander?
โรงแรม
Oh yeah. A nice winter weather outside. Vi kör bara förbi skolan nu, eller? Rakt upp och svänger på vänster. Där vi gick förut.
ทุกคน
Yes. Here is school, Alexander. Tuesday you start again, yeah?
ครับ
Yes. Nice. Höger här från här sen. När du inte blickar, vägen går. Man får ta det lugnt på bilar. Så försiktigt. När det är så här så behöver du inte blinka. För den går bara höger.
หยองมาเยอะ เอาน้ำตาล เอาน้ำตาลมะพร้าวมากัดกินเฉยๆทุกคน โอ้ยทักทายด้วยจ้ะ <laughs> ทุกคนเข่าครัวอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋า วันนี้จะทำอะไรนะ บักหยองเอ้ยทำอะไรลูก
ข้าวต้ม
ข้าวต้มหมูสับ
ครับ
กุ้ง เป็นข้าวต้มทรงเครื่องนะจ๊ะทุกคนละ
หมูสับกุ้ง
<laughs> มื้อนี้ป้าป๋าเพิ่นหยุดงานเนาะจากวันพฤหัสเพิ่นหยุดงาน แล้วก็วันศุกร์มื้ออื่นนี่เพิ่นสิไปเฮ็ดประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะจนตอนเช้านะจ๊ะทุกคนจ๋าก็เลยสิแบบว่า คลิปของวันพฤหัสอาจสิไปลงให้วันศุกร์ตอน ตอนประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันศุกร์เนาะจ้ะทุกคน เพราะว่าบางเทื่อการตัดต่อน่ะอาจสิช้าแน่บางเทื่อโทรศัพท์มันก็บ่โหลดให้ข่อยจังซี่นะจ้ะข่อยก็เลยแบบต้องย้ายเวลาลงคลิปไปช่วง สมมุติว่าอาหารอาหารอาหารค่ำวันพฤหัสคือวันนี้ ก็จะไปลงให้วันศุกร์ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆของวันศุกร์นะทุกคนก็คืออ่าเปลี่ยนเวลาลงแต่ว่าวันพฤหัสก็ตรงกันกับที่เมืองไทยนั่นแหละนะ แต่ว่าสวีเดนน่ะช้ากว่าเมืองไทยแค่หกชั่วโมงหน้าหนาวเนาะทุกคนห้าชั่วโมงหน้าร้อน ก็คือเราช้ากว่าเมืองไทยแต่ว่าวันวันวันจันทร์วันอังคารอะไรอย่างเงี้ยคือตรงกันเนาะทุกคนแค่ช้ากว่าด้วยเวลาแค่นั้นเอง โอเค เข้าครัวอีกแล้วทุกคนเนาะก็ตามตามที่บอกจ้ะซีเฮ็ดข้าวต้มทรงเครื่องหมูสับกุ้งแล้วกันเนาะจ้ะเอาง่ายๆ เครื่องไม่ครบ ผักผักที่เราชอบไม่มีก็ดัดแปลงเอาในครัวเรือน โอเค ไปลงมือจ้าทุกคน
ครับ
เดี๋ยวเราจะผัด นี่จ้ะสามเกลือเนาะจ้ะกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกพริกไทยดำเนาะข่อยใส่เป็นพริกไทยดำเนาะจ้ะ
ครับ
ผัดให้หอมก่อนเนาะ
อืมผัดให้หอมอืมหอมอีหลี
หอมแล้ว
หอมแล้ว
โอเคอันนี้เป็นหมูสับที่เราหมักด้วยซอสหอยเนาะทุกคน
นี่ อือฮึ ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดรวมกับเครื่องเดี๋ยวเราก็แบ่งไว้ครึ่งนึง
อือฮึ อันนี้อันยองซับแค่นิดหนึ่ง
สับไปนิดเดียวเหรอ
ครับ
แบบนี้เนาะ
ใส่น้ำลงไป
ซีอิ๊วขาวจ้ะ
อืมหรือว่าใช้ซอสเห็ดหอมได้ด้วย
อืมซีอิ๊วขาว
อือฮึ
เดี๋ยวเพิ่มไอ้
ขนมก้อน
ขนมก้อนลงไป
อือฮึอันยองรู้ภาษาไทยดีอือฮึ
เหรอ เดี๋ยวเติมใส่น้ำตาลสักนิดนึงก่อน
ครับน้ำตาล
น้ำตาลทราย
อือฮึ
ขาว
ครับ
หมูสับปั่นก่อน
ตาลก้อนเหมือนลูกชิ้นหมู
ไม่เหมือนกันซับหมูยังบเล็กเป็นครูคิรีอยู่อย่างเอ้ย
มันเป็นนึ่งนึ่งก่อน
มันเป็นหนึ่งก้อนใหญ่อะ
ครับ
ใส่ตั้งฉ่ายหน่อยทุกคนนี่
ทำไมอันอันยองจะพูดเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวเหรอเหรอไอ้น้องจะพูดเต้าเจี้ยวเหรอ
ครับ
ประมาณนี้ทุกคนอืมก็ชิมรสเนาะว่าจะเอารสไหน
อือฮึ ครับ
ตามชอบ
อือฮึ
คือเป็นทั้งสี่ละเล็ก
เฮ้
นี่เป็นกุ้งจ้าทุกคน
กุ้งใส่ลงไปกุ้งต้องใส่เอ่อทีหลังเพราะว่าสุกแล้ว
สุกเร็ว
ครับนี่เป็นข้าว
อืมเป็นข้าว
ข้าวใส่ลงไป
เยอะไหม เยอะอะ เยอะอีก
อืมว้าว
ใส่ข้าวลงไป ไม่มีขึ้นช่ายทุกคน
อืมอืม
ไม่มีผักขึ้นช่ายเลย ใส่ให้หมดนี่แหละ
ครับเสียดายใช่ไหม
อันยอง อันยองตักมาแล้ว
ครับ
โอเคเดี๋ยวให้กุ้งสุกแล้วข้าวนี่นิดนึงจ้ะทุกคน
อืมเดี๋ยวจะใส่ผักชีต้นหอม
ใช่นี่ค่ะ ได้แล้วทุกคนดู
ได้แล้ว
หอมมาก
ดู สวยมาก
ให้หยองเป็นคนชิมนะ
ครับ
แล้วก็ ผักชีต้นหอมจ้า
ผมบอกแม่อันนี้อาหารเด็กน้อย
อันนี้อาหารคนป่วย
ครับ
<laughs> อาหารเด็กน้อยอาหารคนโตกินได้หมดเลยจ้าทุกคนโอเคทุกคนจ้าข้าวต้มทรงเครื่องหมูหมูสับกุ้งเราก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ
ก็เด็กน้อยกิน ครับ ว้าว เรียบร้อย
อ่า
ประมาณสิบนาที
ได้ประมาณสิบนาทีจริงอ่า
ครับจริงๆตักเป็นครับ
โอเคเดี๋ยวไปตักแบ่งจ้า
นี่ ใช่ไหม
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
โอเคดีนี่ข้าวเหนียว โอ้ครับประกงสองตัว ว้าวขอบคุณครับแม่ อันนี้ให้ทุกคน
ไม่ให้ทุกคน
ครับ ถ้าทุกคนอยากมากิน
แต่ทุกคนอยากมากิน
อือฮึ
ทุกคนก็อยากกินนั่นแหละแต่มันอยู่ไกล
ครับ ครับ
อยากกินฝีมือแม่ อยากกินอยากทดลองกินฝีมือแม่เนาะทุกคน
<laughs> ครับ
โอเคประมาณนี้นะจ๊ะ
ประมาณนี้ครับ
โรยผักชีต้นหอมมา เอ้ยข้าวต้มเลยเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พริกไทย
โอเค
อือฮึ
ทุกคนไปกินข้าวต้มทรงเครื่องกันจ้าร้อนๆเนาะ
ครับ
อืม ยกมาพอ
Jag vet inte vem som som sjunger. Det är samma.
เออ เหมือนกันนะ เอาเอาที่ตักมาหน่อยลูก ที่ตักมาหน่อยแล้วเผื่อใครอยากจะเติม จับจองพื้นที่ โอ้โหได้กิน
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี เครียดมาอีกแล้ว
อือฮึ
And Baksida is here in the house again.
อืม <laughs> ได้หยุดหนึ่งวัน ฟรีเรียน แล้ว
Yes, day off today.
อืม
วันนี้ทุกคนบอกแล้วเดี๋ยวว่าวันนี้กินข้าวต้มหมูสับกุ้ง
อืมข้าวต้มทรงเครื่องครับ
ครับ
โอเค
อือฮึ
ไปลงมือกินเลยจ้า ทักทายกันเด้อ
ครับ
<laughs> ข้าวต้มจ้า ที่แม่คือได้หมูหลาย เอ้าถ้วยนี่คือได้หมูหลายเหะเอ้าเป็นคนตักเองฉันเด้
ทำซ้อน โอ้แม่ อร่อยมาก
อืม สดร้อน
อือฮึ
Vad var det? อะไรกระเทียม
ๆไม่ตั้งฉ่าย
ต้องใช่ ไม่ใช่เตาเจียว
อืม
อือฮึ
อเล็กเกือบบอกว่าเต้าเจี้ยวแล้ว
ครับ
Sa du fel?
Nej.
Nej.
Ja, nästan.
โอ้มันฮอน
หอมดีๆแล้ว
อืม
ร้อนใช่ไหม
Aroy. Very good. I do this.
เอากินแต่ซุปมันนะซุปมันก็หมดเลยเหลือแต่ข้าว
Yes, then it's been cold.
กินไปเนาะทุกคนจ้า
อือฮึแล้วก็ถ้ากินหมดมีตรงนี้
มีที่หม้ออีก
โอ้ อาหารเครื่อง
<laughs> มันหอม จัดเสิร์ฟแบบถ้วยนิดๆเนี่ย
แต่ว่ามันอิ่มอยู่
อัน ไผ่เนาะเพิ่นแซว แซวว่าอันอีแม่จับเวลาตักตักแกงเนาะจ้ะอีแม่สิตักจังซี่แม่นบ่สิจับหูมันแม่นบ่ <laughs> ถ้าสมมุติว่าอัน หูมันหักโอ้คือสีแบบ อันนี้เนาะ <laughs> ก็ยังว่าอยู่เนาะถ้าหูมันหักเฮ็ดจังไดเพิ่นก็ฮู้จักแซวจ้ะ เอฟ ซี ก็เด่น
Men då, då, det looks so small, but it's pretty much inside anyway. Ja, de ser jättesmå ut.
Ja, ja, det är samma, det här skål.
Ser ut som mycket. Ja.
Ja.
ต้องเป่าทุกคน เป่า
มัน
อือฮึ ผมบอกแล้วทุกคนผมบอกแม่อันนี้เหมือนอาหารเด็ก เด็กน้อย แล้วก็แม่บอกเมื่อไรผมเด็กน้อยผมกิน
กินโจ๊ก
กินโจ๊ก
อืม
มันเป็นข้าว
เออ แม่สั่งโจ๊ก
อือฮึ
โจ๊กไข่ให้อเล็ก ป้อนอเล็กตอนเด็กๆ อืม
ครับ
อืม
อร่อยสิ
อืม จำได้เหรอ
คิดว่าครับ
อืม
จำได้นิดนึง
กินกินทุกวันเลย
อือฮึ
ตอนเย็นอ่ะ
ดีมาก
อืม
แล้วก็ดีมากอังยองจำได้ด้วย
อืม
ไม่ต้องลืม
กุ้ง กุ้งแซ่บ
กุ้งแซ่บ
อืม
อืม
มันสุกดี
อังยองได้สามตัว
อ้าวได้สามเหรอ
ตักอีกทุกคน จริงๆกินถ้วยก๋วยเตี๋ยวได้
กินถ้วยก๋วยเตี๋ยวได้
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าถ้วยก๋วยเตี๋ยว
ชามก๋วยเตี๋ยวอืม แม่ให้ถ้วยเล็กไปใช่ไหมเนี่ย
Han ska bara ta enกุ้งเพราะอเล็กได้สามแล้ว
โอ้นี่ก็มีสองอีกลูกพ่อไม่กินแล้ว
อือหือ นี่ทุกคน
เอาเลยเคียบอืม
เออเดี๋ยวต้องต้องทำสวยด้วย
Ät upp först.
ตัวเองยังไม่หมดถ้วยเลยครับกุ้งยังอยู่ในถ้วยอยู่ไม่มีใครแย่งครับลูก อืมกินเลยหยอง อืม เติมคือกัน อืม
Thank you.
เอาเคียบเอาลูกตักเอาไม่มีใครแย่งลูกกินเอา กุ้งนะเอาให้หมดกินให้หมดแล้วกัน
เอาให้หมด
กุ้งสามตัวนะ กินไม่หมดหรอกเชื่อแม่เนี่ย
Några mera Kalle?
Nej, han, han har redan fått typ sex stycken.
Har du?
กุ้ง อะ
Ja, han tog tre nu, han har tre innan.
กุ้งหกตัวเล็กอะ
Hopp då, men jag tror här.
เออเอาห้าก็พอเถอะ จะกินแข่งเขาหรือไงแล้ว
Pappa got song. And Pappa got song.
ต้องเอาซุปทุกคน
อืม
ซุปก็แซ่บ
มันอืดแล้วไงนี่
ก็มีพริกไทยด้วยแล้วก็มันร้อน
มีพริกไทยด้วยมันร้อนใช่เออ
ครับกินเลยทุกคน
กินครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้กินไม่ได้
ทำไม
ฮ้อน
มันห่อนห่อนกระเป๋าตัวเนาะ อือฮึคักแน่ได้นี่
อังยองจะเอาอีก
โอ้ยทุกคนเลยอันยองเอาอีกแล้วจ้ะ อันยองเอาทั้งถ้วยนั่นแหละไม่ต้องตักกันลูกกินทั้งถ้วยนั่นแหละ
เดี๋ยวอันนี้น่ารักดี
เออเออเอาแล้วแต่ นะจ๊ะ
โอ้โนไม่ได้นี่โอ้
เพิ่นบ่มักตั้งฉายนะจ๊ะข่อยใส่ไป
แต่ว่ามีแค่มีแค่ตั้งใจ
เคลียร์ออก <laughs> มีแต่ตั้งฉายอะ
อือหือ
เออกินไปเถอะไม่เป็นไร
ว่า มันร้อนมากกินช้าๆมากเราต้องทำถ้ากินช้าๆเราต้องรอ
รอ
อีกแล้วมันต้องรออะไรเงี้ย
อ๋อมันรอนาน
เนาะแล้วก็จะหิวเขาอีก
เออ มันจะหิวอีกอ๋อโอเคทุกคนจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็แซ่บของเพิ่นนะจ๊ะตามสไตล์เพิ่นจ้ะแซ่บก็แซ่บเพิ่นแต่ว่าแซ่บจ้ะทุกคนจ้ะฮันละก็อาหารเย็นมื้อนี้นะง่ายๆจ้ะข้าวต้มทรงเครื่องหมูสับกุ้งเนาะจ้ะทุกคนจ้ะพอกันไหมด้วยจ้ามื้อนี้ฝรั่งกินกี่ถ้วย Hvor mange spiser du det tallerken
Så.
skål medนะ
Nästan så.
สองสองถ้วย
มี
นั่น
ซองด้วย
Men
แมทธิวกินกุ้งห้าหกตัว
I, I eat some skål and get some kung.
สองกุ้งอืมไอ้ยองกินหก
ไปอีกสอง
<laughs> กุ้งหกตัวแมทธิวหกตัว
ไปอีกสอง
Right.
อะไรจ้าทุกคนจ้าขอบคุณที่แวะทักทายคลิปวิดีโอนะจ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye. Bye bye.